ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมา บอกครับว่าผมจะอัพสเปคคอมแล้วนะครับ จะ ใช้ประมาณเก็บเงินก่อน นี่คือชุดน้ำที่ผมจะใช้แต่ผมไม่เปลี่ยนแล้ว นะ CPU ครับขี้เกียจไปหาใหม่อะตรงนี้ ก็ CPU ครับ เป็น i7 ละกันนะครับผม ทำไมต้องเลือกเป็น i7 ด้วยก็ ให้ผมเลือกเป็น socket 2011 นี่ดูราคาครับ กูเก็บเงินกูผอมแห้งตายหาแน่นอน บอกเลยต้องมาดูซ็อกเก็ต1151เท่านั้นนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ i7 ตัวนี้ หรือว่าถ้าใครจะอัพก็ บางคนก็น่าจะเอา i5 ตัว นี้นะครับเนี่ย เหมือนกันครับ มีคุณคอประมาณ4คอได้นะครับ เนี่ย4คอ แต่ผมขอเป็น i7 แล้วกัน แล้วก็เมนบอร์ดนะ ASRock แล้วก็ ตัว ที่แบบคุ้มๆเลยนะ หรือใครจะเลือกตัวนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยมันมีเสาอากาศเน็ตให้ด้วย เดี๋ยวผมขอเลือกแบบประหยัดประหยัดไปก่อน อัพภายภาคหน้านะครับ ตัวนี้ครับ ก็จะ NVIDIA GSQ ตัวนี้นะครับ GTX 670 เฮ้ย GTX 1060 3 จิก CUDA core 1020 จิก 1220 1280 จิก แรมจำนวน memory นะครับ ประมาณ8 จิกก็อยู่แล้วนะครับ เลือกเป็น Corsair บัตร233แล้วก็ จะเลือก4 จิกใช่ไหมไม่เลือก เลือกนี่ เสร็จแล้วนะครับ ง่ายก็ Corsair เป็นที่นั้น8จิก นี่ แรม2ตัวเลยนะครับ นี่ครับก็คือสเปคคอมของผมที่ผมจะจัดครับ ดูหน้าจออีกจอหนึ่ง ไม่หน้าจอผมไม่เอา ก็ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับใครสนใจสเปคคอมของผมนะครับ ก็มีอะไรก็ มีอะไรผิดพลาดก็ ขออภัยด้วยนะครับ ก็ คลิปนี้ผมก็ต้องได้ ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับพูดผิด นะไปละ